ส่งมอบงานหลังคา Foodtruck หรือหลังคารถขายของเคลื่อนที่ให้ลูกค้าค่ะ คันนี้เป็นหลังคารถ Foodtruck ติดตั้งบนรถไฮลักซ์แชมป์ตัวใหม่ฐานล้อยาวค่ะ ลูกค้าสั่งทำเข้ามาเป็นหลังคา Foodtruck ความสูง 1.80 เมตรไว้จากพื้นกระบะ ทรงหัวมาตรฐานหรือทรงหัวปกตินั่นเองค่ะ ด้านข้างมีประตูเปิดยกขึ้นพับเป็นป้ายได้ทั้ง 3 ด้าน เดี๋ยวเรามารับชมวิธีการเปิดประตูค่ะ เพียงแค่ลูกค้าสับกลอนล็อกออก ผลักบานประตูที่เป็นป้ายขึ้นนะคะ แล้วก็เกี่ยวตัวล็อกไว้แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ฝากระบะท้ายฝากระบะข้างคันนี้สามารถเปิดได้รอบด้านเลยนะคะ เนื่องจากเราทำเสาขึ้นมาทั้งหมด 4 ต้น เพื่อที่จะวางหลังคาไว้บนเสา สามารถเปิดฝากระบะข้างออกได้ทั้งหมด เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานในตัวตู้ของลูกค้าได้อย่างมากเลยนะคะ เสาที่ทางร้านทำขึ้นมาทั้งหมด 4 ต้นจะเป็นเสาขนาดใหญ่นะคะ เราจะไม่ทำเสาต้นเล็ก เนื่องจากต้องรับน้ำหนักมาก เสาจะเป็นเสาต้นใหญ่แบบนี้เลยนะคะ พร้อมทำสีแล้วก็มียางกันน้ำเข้าทั้ง 4 เสาเลยค่ะ ส่วนพื้นก็ปูด้วยอลูมิเนียมลายตีนเป็ดนะคะ ทั้งหมดเป็นกันลื่นได้แล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆนะคะ ด้านหัวหมวกด้านหน้ามีเก๊ะลิ้นชักสำหรับเก็บของค่ะ ตรงนี้วางของได้ประมาณ 80-100 กิโลนะคะ เป็นเก๊ะลิ้นชักสไลด์เปิดปิดได้แบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมระบบไฟบ้านนะคะ แล้วก็ไฟดาวไลท์ ไฟ LED นะคะ ส่องสว่างมากเราติดให้ทุกบานประตูทั่วทั้งตู้เลยนะคะ คันนี้เรามีระบบไฟบ้านแล้วก็มีปลั๊กไฟพ่วงให้ลูกค้า 2 จุดซ้ายขวาตามที่ลูกค้าขอเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ จะทำเคาน์เตอร์เพิ่มก็สามารถสั่งทำได้นะคะ เพื่อสำหรับขายของจะมีเคาน์เตอร์ระบบปั๊มน้ำซิงค์น้ำสั่งทำเพิ่มได้ทุกอย่างนะคะ คันนี้เราก็กำลังเตรียมส่งมอบงานให้ลูกค้านะคะ ก่อนส่งมอบงานทุกครั้ง เราจะต้องตรวจความเรียบร้อยก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้าค่ะ ทุกชิ้นงานมีรับประกันสินค้าพร้อมรับประกันน้ำรั่วซึมให้ลูกค้าหลังการขายด้วยนะคะ ท่านใดกำลังมองหาหลังคา Foodtruck หลังคารถขายของก็ลองปรึกษามาที่เซ้นซ์การช่างได้ค่ะ หลังคาสวยๆเนียบๆแบบนี้ต้องเซ้นซ์การช่างเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ